เทคโนโลยีคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มนุษย์คิดค้นหรือพัฒนาขึ้น อาจอยู่ในรูปของชิ้นงาน หรือวิธีการ เพื่อใช้แก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ ช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต พัฒนาคุณภาพชีวิต หรือเพิ่มความสามารถในการทำงาน เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็นยุคสังคมล่าสัตว์ สังคมเกษตรกรรม สังคมอุตสาหกรรม สังคมสารสนเทศ ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เด็กปฐมวัยเติบโตขึ้นพร้อมกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องรับมือกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต จึงจำเป็นจะต้องมีการเตรียมความพร้อม เด็กปฐมวัยให้สามารถเรียนรู้ ใช้ และรู้เท่าทันเทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมและสมดุล โดยไม่ละเลยกับการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เด็กปฐมวัยควรเรียนรู้อะไรในเทคโนโลยี และเรียนรู้อย่างไร สิ่งที่เด็กปฐมวัยควรได้รับการเตรียมความพร้อมทางเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพัฒนาการและความสามารถของเด็กเป็นรายบุคคลใน 3 ด้านหลักซึ่งก็คือ เจตคติ ทักษะหรือความสามารถ และความคิดรวบยอดที่เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ เทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัยจึงไม่ได้มุ่งส่งเสริมให้เด็กฝึกใช้เพียง อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรืออุปกรณ์ดิจิทัล แต่ยังหมายรวมถึงสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันรอบตัวเด็ก เน้นการลงมือปฏิบัติ พัฒนาการคิด ทักษะการแก้ปัญหา มากกว่าเรียนรู้เพื่อเป็นผู้ใช้งาน ซึ่งทักษะและกระบวนการสำคัญของการสร้างเทคโนโลยีได้แก่ การคิดสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การทำงานร่วมกันและการสื่อสาร กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม และการคิดเชิงคำนวณ แนวทางในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้บูรณาการเทคโนโลยีในระดับปฐมวัยมีดังนี้ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเล่น ลงมือปฏิบัติ โดยใช้การคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน และเป็นระบบ ส่งเสริมให้เด็กได้บอก เล่า นำเสนอวิธีการของตนเองในการเล่น การคิด หรือการแก้ปัญหา เลือกใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรม โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของวัย จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และเข้าถึงเทคโนโลยีในหลากหลายรูปแบบ สร้างบรรยากาศที่เน้นปฏิสัมพันธ์เชิงบวก และการสื่อสาร โดยเปิดโอกาสให้เด็กคิดริเริ่ม และยอมรับการตัดสินใจของเด็กไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร และผู้ใหญ่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม สร้างสรรค์ ปลอดภัย รู้เท่าทัน และรักษาสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันยังคงมีข้อถกเถียงกันในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล กับเด็กปฐมวัยว่าจะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่เหมาะสมกับพัฒนาการตามวัย ซึ่งผู้ใหญ่ควรใช้แนวทางดังนี้ 1. ใช้อุปกรณ์ดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้อย่างมีความหมาย 2. กำหนดระยะเวลาในการใช้งานสำหรับเด็ก ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี ควรหลีกเลี่ยงการใช้สื่อเทคโนโลยีที่เป็นสื่อไม่ปฏิสัมพันธ์ เช่น โทรทัศน์ สื่อจอภาพต่างๆ ถ้าเด็กอายุ 2-5 ปี ไม่ควรใช้เกิน 1 ชั่วโมงต่อวัน โดยในระหว่างที่ใช้ควรมีการพักเป็นระยะ และระหว่างการใช้งานควรอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ 3. สร้างข้อตกลงร่วมกันกับเด็กเกี่ยวกับวิธีการและระยะเวลาในการใช้งาน การดูแลรักษา และการจัดเก็บอุปกรณ์ดิจิทัล และ 4. เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้งานอุปกรณ์ดิจิทัล นอกจากการส่งเสริมให้เด็กใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม เด็กๆ ยังควรได้รับการส่งเสริมให้มีพื้นฐานในการเป็นผู้สร้างสรรค์เทคโนโลยีดิจิทัลในอนาคต ผ่านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Unplug Coding หรือกิจกรรมการเขียนโค้ดโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อสร้างความเข้าใจหลักการพื้นฐานของวิทยาการคอมพิวเตอร์ ซึ่งในช่วงปฐมวัยจะเน้นให้เด็กฝึกการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และเป็นระบบผ่านการลงมือปฏิบัติ โดยใช้เกมกระดาน เกม coding หรือเกมที่ฝึกการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงคำนวณ การได้รับประสบการณ์เช่นนี้ เป็นการปูพื้นฐานกระบวนการคิด ให้เด็กมีความพร้อม และมีศักยภาพในการเป็นผู้สร้างสรรค์ และพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อแก้ปัญหาของตนเอง และสังคมต่อไปในอนาคต